ว้าว โชแปงกำลังแกะอะไรอยู่ครับ แกะเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ว้าว อะไรนะ ติ๊กตอก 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 ว้าว ของชอบของโปรดของรักของลูกเลย ไหนแกะเลยครับ ดึงออกมาเลยลูก ว้าว ไหนดึงออกมาเลยครับ โอ้โห โอ้โห เขาก็ห่อมาดีเกินนะครับ ว้าว ไหนลองดูอีกเล่มสิคะ แม่มีเซอร์ไพรส์ค่ะ ว้าว ว้าวไหม ว้าวไหม ว้าว มันคืออะไรคะ
คุณดู
คือ
รถ
รถอะไรบ้างคะ X พูดดังๆสิคะ Excavator truck โอเค อันนี้อะไรนะ Bulldozer truck.
อันนี้ดูตัว
What is it?
ดูตัว
Roller truck. Yes, correct.
เอารถตักดิน
เอารถตักดินเหรอ รถตักดินมันเรียกว่า
จะไปตัว
Excavator truck. Excellent. Very good.
จะไปตัว
ว้าว อะไรนะคะ
จะไปตัว
Excavator truck. How about this one? How we call this one? This one? What is it?
วิ่ง
Crane. Yes, crane truck. Anything else? Wow, what is it? Oh, mommy also don't know this one. How about this one? Track? Yes, tractor.
อันนี้
Yes, what is it? Hey.
จับตู้
Yes, helicopter. Wow. Wow. โอ้ บทอันนี้ยังไม่ได้เรียนเลยลูก เดี๋ยวแม่ค่อยสอนต่อครับ
หมดเร็ว
ครับ
หมดเร็ว
Skyrocket. Yeah.
โอเค เอา
อันนี้มันเรียกว่ารถอะไรลูก รถ ดับ
ลอง
รถดับเพลิง
เอาตัวกิน
Fire engine truck.
อันนี้
Yes. Fire
กินก็
<laughs> Fire engine
มีคนน่ารัก
มีคนอยู่ข้างในด้วย
เวน
เครน ใช่ค่ะ เครนค่ะ เครนค่ะ เขาเรียกว่ายังไงอะลูกมันอะเขาร้องว่าไง Help help somebody help me ใช่ไหมคะ อุ้ยแล้วก็มีคนนี้ขึ้นมาช่วยใช่ไหมลูก คนนี้เขาขึ้นมาช่วยใช่ไหม เขาขึ้นมาได้ไหมอ่ะ นี่ไง ลูกจ๋า ตึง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 ว้าว ฉันมาช่วยแล้ว อันเนี้ยเอาลง ไม่ใช่ค่ะ เอาลงอย่างนี้ค่ะลูก สไลด์ลงอย่างนี้มันยากหน่อยเนาะ ตึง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 นี่ไง โอเค how we call this one? What is it?
อันนี้ อันนี้
What is it?
อันนี้
Jack
แกงกู
hammer.
เอ็มเมอร์
Jack hammer.
อันนี้ อันนี้
What is it? Is
เอ๊ะจะไปตัว
yes, excavator truck.
ดูบนบนหน่อย
What is it? Is truck.
แดงตัว